โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล น้ำลายไหล
มาเปิดสมุดบันทึกสีดำเล่มเก่าเล่มโปรดของเด็กหญิงขี้เหงาคนหนึ่ง วันนั้นเราอยู่ที่ดอยช้างกับฤดูฝนที่ชุ่มฉ่ำไปซะทุกที่ เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับทะเลหมอกยามเช้าหน้าเต็นท์ เป็นช่วงเวลาเงียบๆที่เราได้อยู่กับตัวเอง จะว่าไปเราไม่อาจพูดได้เต็มปากหรอกว่าเรานั้นน่ะเป็นนักเดินทาง และก็คงไม่ใช่อาร์ติสอะไรทั้งนั้นแหละ เราว่าเราเป็นนักบันทึกความทรงจำอะไรประมาณนี้ซะมากกว่า
อ๋อยัง
นักบันทึกความรู้สึก เรื่องราว เสียงหัวเราะ หรือแม้แต่ความเหงาของตัวเอง
พี่เนียว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
นักบันทึกผู้คนที่แสนดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตให้จดจำ และเรื่องราวใหม่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป โบกมือลาความทรงจำของเมื่อวาน และพร้อมเดินหน้าต่อไปสวัสดีคุณปิ๊ดปี CEO ใหญ่ของที่พักเมฆมีสีขาว
รอฝนหยุดด้วยกันเนาะ
เราเคยจอดรถมองวิวเขื่อนเนี้ยจากริมทางก่อนที่จะขึ้นไปกางเต็นท์บนดอยช้างเมื่อ2วันก่อน แต่ถ้าขากลับไม่ได้แวะพักที่เนี่ยสักคืน มันก็คงคาใจเราแน่ๆเลย ขอบคุณฟ้าฝนนะ ที่ยังใจดีกับผีบ้าหอบฟางอย่างเรา หอบตรงหอบเต็นท์หอบจากดอยช้าง มูฟมากางที่นี่ต่อ ไอเรามันก็แค่ผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่เคลื่อนย้ายตัวเองเดินทางออกจากบ้านในวันที่เหนื่อยล้ากับบางสิ่ง เพื่อออกมาทำอะไรได้อย่างอิสระ ที่แตกต่างไปจากชีวิตรูทีนที่เคยเป็น เจ้าชีวิตออโต้ไพลอตเมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวก็จะพาตัวเองออกไป หาสมดุลใหม่ให้ชีวิตอีกครั้ง ออกไปเก็บเกี่ยวเรื่องราวในสถานที่ฮีลใจ ออกไปบันทึกความทรงจำครั้งใหม่ในตอนที่ตัวกับใจยังไปไหว ออกไปเพื่อตกหลุมรักตัวเองใหม่อีกสักครั้ง ช่วงหลังๆมาเนี่ย เราจะหยิบสมุดวาดภาพติดมาด้วยทุกครั้ง ระบายสีโมเมนต์เพื่อบันทึกระบายความรู้สึกลงไป เหงาๆเมื่อไหร่ก็จะเปิดเจ้าบันทึกพวกนี้แหละให้ได้คิดถึง ค่อยๆบรรจงลาก ขีดเขียนเจ้าเต็นท์น้อยของวันนี้ของเรา บางทีก็วาร์ปหายอยู่ในโลกของตัวเองมากเกินไป จะต้องมีใครมาคอยสะกิด
สวัสดีครับ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
รูปก็เลยเอารูปของเรามาให้
โอ้ยน่ารักจัง
ระบายสีนะครับ
ค่ะ
เป็นสีไม้นะ
เมฆมีสีขาว
ใช่
วันนี้ท้องฟ้าของคุณเป็นอย่างไร
คือหนึ่งวันก็ท้องฟ้าก็เปลี่ยนไม่เหมือนกันแล้วนะครับ มันก็มีฝนใช่ไหมขุ่นหน่อย ยกมือถือขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยครับ มันใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเนาะ ก็คือแค่กดชัตเตอร์ใช่ไหมฮะแล้วเราก็แบบบางทีก็ลืมๆมันไป แต่ถ้าเกิดเป็นรูปที่เราได้ลงมือทำเองอะไรเงี้ยครับ มันได้เก็บ moment นานกว่า ในมือถือมีไม่รู้กี่หมื่น อันนี้คือเราเห็นแบบแล้วเราจับต้องมันได้ด้วยถูกไหมครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเมฆมีสีขาว because it make me see cloud ไม่ฉันเห็นท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆไง
ดีจังดีจังดีจัง
<laughs>
และนี่คือเอากลับได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ เอากลับได้เลยครับ
บทสนทนาที่สะกิดใจเรา แล้วคุณล่ะ วันนี้เหนื่อยไหม ลองพักแหงนหน้า ดูท้องฟ้า ก็ดีนะ
นี่เหรอ
เอาแทนตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับ
คุยกันซะเพลินจนถึงเวลามื้อเย็น แต่เชื่อเราเหอะ หมูกระทะที่เนี่ยเยียวยาทุกสิ่ง อันนี้ก็น่าจะด้วย แล้วตัวนี้ล่ะ เจ้าสายหมอก อยู่แผนกเชื่อมความสัมพันธ์กับลูกค้า เฉพาะเวลาที่ผมหิว
แม่ไม่ให้กินมั้ง กินหมูกระทะไม่ได้ลูก ลงนั่งลง ขอมือก่อน ขอมือ ทำไมเก่งแบบนี้ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก่อน อีกข้างหนึ่งไม่ให้เหรอ <laughs> เดี๋ยวเอาหมูให้แป๊บนึง นั่งเรียบร้อย สุกหรือยัง มันร้อน มันร้อนแป๊บนึง โอ้ยน้ำลายไหล น้ำลายไหล โอ้ยน้ำลายไหล โอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บนึง เธอ อย่าใจร้อนกว่าหมู เข้าใจไหม
ยามราตรีที่หลงเหลือแต่ความมืดมิด ที่ราวเหมือนกับว่าเข็มนาฬิกานั้นหมุนช้าลง ไม่รู้ว่าอีกฝั่งของพระจันทร์คุณจะเหงาไหม ส่วนทางนี้ สบายดี มีเจ้าตูบ ท้องฟ้าสดใสในเช้าวันใหม่ แทนที่จะใช้ชีวิตไปพร้อมกับการโอบกอดเรื่องผิดพลาดของเมื่อวาน เราอยากให้คุณใช้ชีวิตไปกับการค้นหาความเพลิดเพลินของวันนี้ไปด้วยกัน นั่งสักพัก เงียบสักนิด หยุดนิ่งสักหน่อย ค้นหาค้นพบชิ้นส่วนของความเป็นเรา อาจจะอยู่ในบทเพลงที่ชอบ หนังสือที่ใช่ กับใครที่พอดี หรือบางทีก็อาจจะอยู่ในสถานที่ใดสักแห่ง เรามาสานต่อภาพแห่งความทรงจำนี้ให้เสร็จกัน พร้อมมื้อเช้าที่พี่เจ้าของเขามีน้ำใจทำมาให้อิ่มท้อง เพราะว่าวันนี้เสบียงเราหมดเกลี้ยงเลยแหละ Safe zone เหงาๆ ที่มีภูเขาท้องฟ้าอยู่เป็นเพื่อน ไม่มีสักวันหรอกที่ท้องฟ้าจะเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เคยมีสักวันเหมือนกันแหละ ที่ท้องฟ้านั้นหายไป แล้ววันนี้ล่ะ ท้องฟ้าของคุณเป็นยังไง เราหวังว่าคงสดใสไม่ต่างกันนะ ได้เวลาลองระบายสีไม้ดูบ้าง ล่าสุดที่ได้ระบายสีไม้ก็น่าจะนานมากแล้วนะ ทดลองทำสิ่งใหม่ที่เคยเป็นความทรงจำในวัยเด็กกัน ไม่ต้องแข่งขันกับใคร และก็ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้ สูตรสำเร็จชีวิตในวัย 30 อัพ โยนมันทิ้งไปก่อน ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอก อยู่ที่ว่าเราพอใจยังไงต่างหาก แต่ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยแล้วก็หยุดพักกับเราตรงนี้ก่อนนะ วางทุกอย่างลง แล้วจินตนาการถึงท้องฟ้าของคุณดูไหม มันอาจจะเป็นรูปปูทะเล หรือรูปปลาทองที่กำลังแหวกว่ายบนฟ้าใส หรืออาจจะเป็นฝูงนกที่โผบินออกไปไกลแสนไกลได้อย่างใจต้องการ อิสรภาพบินได้เมื่ออยากบิน หยุดได้เมื่ออยากหยุด หาเวลาให้ตัวเองได้นั่งมองท้องฟ้า ปล่อยจินตนาการบ้างนะ ขอบคุณที่ร่วมบันทึกความทรงจำท้องฟ้าวันนี้ไปด้วยกัน เมฆมีสีขาว สถานที่ที่ทำให้เรามองท้องฟ้าด้วยใจอีกครั้งหนึ่ง